กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ หลังจากที่ปีนตัดกกไม้กกไหล กิ่งไม้กิ่งไหลแล้วๆ พี่น้องจ๋า มาดามก็สิมาแก้เมื่อยด้วยการแกงเห็ดละค่ะพี่น้องจ๋านะคะ แกงเห็ดนางรมนะจ๊ะ นี่พี่น้องนะคะ แกงเห็ดนางรมน้ำดำปี๊ปี สูตรใหม่ไทยแลนด์นะคะ ผักขาบ่มี มาดามก็สิใส่อิหยังล่ะคะ ก็สิใส่ผักชีลาว ต้นหอมเฮานี่ล่ะ ผักอีตู่นวลลงไปโลดค่ะพี่น้องจ๋านะคะเนาะ ผักชีลาวเลยนะคะ แกงแบบมันกินได้หมดละพี่น้องจ๋านะคะ ว่าแต่เฮามักเนี่ย เห็นบ่ แล้วก็ใส่ผักอีตู่ลงไป ผักคุณตรูนนะคะ ผักนายก <laughs> นะคะพี่น้องนะ แล้วก็ใส่ต้นหอม บักพริก ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ เนี่ย โรยลงไปลูกโดดนะคะพี่น้อง เห็ดนางรมนะจ๊ะ เห็ดนางรมรอบสอง <laughs> โอ้ย พี่น้องนะ พี่น้องจ๋า ก็เป็นอันเสร็จอันแล้วพี่น้องเนี่ย แล้วแล้ว บัดนี้มาดามก็สิไปนั่งซดแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ ปิดไฟ ปิดไฟ บัดนี้แบบนี้โดนนะคะพี่น้อง เรียบร้อย ว่าแต่ผักมันยุบนี่พี่น้อง ปุ้ยนะคะ แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ด แกงเห็ดอีหลี แกงใส่เนี่ย ผักชีลาว ผักอีตู่ ต้นหอม ใส่มันเลยพี่น้อง แซ่บคือกันจ้ะนะคะ แซ่บคือเก่านะคะ บักบวบ บักบวบอันไทยบ่มี ก็ใส่บักบวบฝรั่งพี่น้อง มาดามสิซิมให้ฟัง โอ้ย แซ่บค่ะ ใส่ผักชีลาวก็หอมดีพี่น้องจ้า อุ้ย มาเด้อ มาเด้อ นี่พี่น้องจ้า ดู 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 ดูจ้ะ ดูจ้ะ โอ้ย แก้เมื่อยพี่น้อง แก้เมื่อย พุ้นน่ะ เห็ดข่อยมีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย เก็บไปบ่ทันเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ผู้ใดอยากนะจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ มาพี่น้อง ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า แกงเห็ด โอ้ย แก้เมื่อยได้ดีเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้าเด้อ มาซดถือซ้อนถือ หอบกองข้าวมาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเด้อค่ะเด้อ เว้าแล้วก็สิไปซดก่อนพี่น้องจ้า น้ำลายเอียกๆ แล้วข่อย <laughs> พี่น้องจ้า ข้าวเที่ยงข้าวงายอยู่นำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ว่าแต่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย จวดๆ จ้า แกงเห็ด